สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนมีนาคม 2566 ถามว่าสิ่งใดที่ซอเห็นในกระดานโหรก็คงเป็นเรื่องเก่าๆนะครับเป็นในเรื่องของสุขภาพเพราะในตรงส่วนของดาวสุขภาพนั้นนะครับมันยังมีกลิ่นไอบางกลิ่นไอที่อาจจะเป็นกังวลใจแต่ด้วยว่าองศาดาวบางองศา นะครับที่ดาวเสาร์นั้นยกเข้ามาทำมุมสัมพันธ์ฉะนั้นชาวราศีเมถุนท่านใดนะครับที่มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ หลังจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดูดีขึ้น แต่ไม่ได้จางหายไปทั้งหมดนะฮะแต่ดูดีขึ้นสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพต่างๆที่มีปัญหาเรื่องของโรคภัยเรื้อรังหรือมีการเจ็บป่วยอะไรในปี65ที่ผ่านมา ตอนนี้นะครับดาวเสาร์ได้ยกตัวแล้ว แต่มันก็ไปอยู่ที่เรือนสุภะแต่อย่าลืมว่าดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตรเรือนสอง ฉะนั้นนะครับการที่ไปอยู่ในตรงตำแหน่งนี้ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในด้านสุขภาพต่างๆแล้วจะดีกว่านี้เมื่อเข้าสู่เดือนเมษายนเป็นต้นไปด้านสุขภาพใดๆจะมีโอกาสพบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญหรือมีโอกาสที่จะเจอหมอที่เก่ง การปรับเปลี่ยนการรักษาพยาบาลนั้นจะเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้ฉะนั้นใจเย็นๆสำหรับด้านสุขภาพ นะครับไปดูกันนิดนึงนะครับในตรงส่วนของเงินเงินทองทองของชาวราศีเมถุน ถือว่ากำลังดาวและก็องศาดาวถือว่าดีแต่ทิศทางของรายจ่ายของชาวราศีเมถุนค่อนข้างรุนแรง ฉะนั้นชาวราศีเมถุนท่านใดนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆเนี่ย ซอเชื่อว่ามีความรุนแรงค่อนข้างมากในเดือนมีนาคมนี้ฉะนั้นความรุนแรงในทิศทางของรายจ่ายของชาวราศีเมถุนนั้นนะครับก็ค่อนข้างน่าวิตกกังวลและถามว่าไอ้รายรับล่ะมันไม่เข้าเหรอก็บอกแล้วองศาดาวมันดีฉะนั้นพอองศาดาวมันดีนะครับการออกดอกออกผลในเรื่องเงินเรื่องทองการได้มาซึ่งเงินทองของชาวราศีเมถุนก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่เป็นคุณด้วยเช่นกัน นะครับหลายๆคนอาจจะมองในเรื่องของการก่อร่างสร้างหนี้บางคนอาจจะมองในเรื่องของการปลดหนี้ปลดสิน แต่ดวงดาวนั้นบ่งบอกไว้ในเรื่องของคำว่าหนี้สินไม่ว่าคุณจะเพิ่มหนี้หรือคุณจะลดหนี้ในเดือนมีนาคมนี้มีอานิสงส์ที่ดีในเรื่องเงินเรื่องทองอยู่มากพอสมควรฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับหลายๆคนที่คาดหวังในเรื่องเงินเรื่องทอง ก็ประสบความสำเร็จ และมีกลิ่นไอที่ดูน่าสนใจในเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีเมถุน ไปดูในตรงส่วนของดาวการงานนะครับดาวเจ้าเรือนตนนั้นสัมพันธ์ถึงดาวการงานในชะตาตนฉะนั้นชาวราศีเมถุนนั้นนะครับใครที่ทำงานอะไรอยู่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะต้องเข้ามาแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงในเรื่องของการงานนั้นให้ดีขึ้นกว่าเดิม และบ่งบอกไปว่าผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะให้คุณแก่ดวงชะตา หัวหน้างานจะเห็นความสำคัญในความสามารถของเราและความขยันขันแข็งในตัวเรา แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าดวงดาวนั้นก็โดนเบียดเบียน พอสมควร ฉะนั้นการเบียดเบียนในลักษณะนี้มีเรื่องที่เป็นอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องกังวล มีเรื่องที่จะต้องปวดหัว มีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ มีเรื่องอะไรไหม ต้องบอกว่ามีแน่นอนสำหรับชาวราศีเมถุน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีอะไรให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ ฉะนั้นรออีกนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนหลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นไป ทิศทางของคำทำนายนั้นทั้งด้านสุขภาพทั้งในเรื่องของการงานทั้งอะไรนะครับ ก็จะมีกลิ่นไอที่ดีนะ แล้วหลายๆคนที่กำลังมองหาชื่อเสียง มองหาความสำเร็จ จากเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปเชื่อว่าชาวราศีเมถุนจะได้รับสิ่งนั้น แต่เหนื่อยไหมเหนื่อยแน่นอน ยุ่งยากไหมยุ่งยากแน่นอนนะครับ แต่เชื่อว่าชาวราศีเมถุนนั้นก็จะได้รับอานิสงส์ที่ดี ส่วนในเรื่องของความรักความใคร่นะครับ ดวงดาวนั้นก็ยังอยู่ในดวงดาวที่ตำแหน่งสุขสกาว ฉะนั้นชาวราศีเมถุนท่านใดที่ มีความรักมีคู่ครองมีชีวิตรักชีวิตคู่อยู่ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในเดือนมีนาคมนี้ที่จะก่อร่างสร้างความรักใดๆ ให้มันผลิบานนะครับ หรือใครที่กำลังโสดอยู่แล้วจะมองหาความรักนะครับ ครั้งใหม่ในดวงชะตานั้นก็รออีกใจเย็นๆนะครับ ดวงชะตานั้นจะมีอานิสงส์ที่ดีกว่านี้ตามลำดับ ฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าพึงพอใจ ขอให้โชคดี